สวัสดีครับวันนี้เราจะมาแกง ปลาแม่น้ำรวมนะครับ แกงมะเขือนะครับผม ง่ายๆนะฮะที่ผมตกมาได้นะตัวเล็กตัวน้อยก็จะเอามา แกงรวมไปเลยอ่าใส่น้ำมันไป แกงแบบน้ำขลุกขลิกเนาะ อ่า เดี๋ยวครับ พริกแกงประมาณสิบบาทนะครับพริกแกงประมาณสิบบาทนะ วิดีโอทุกวิดีโอผมจะลง YouTube หมดนะไม่ว่าผมจะขี่รถเที่ยว อ่าทำงานหรือว่าทำอาหารนะครับผมผมจะดันลง YouTube ทุกวิดีโอนะแต่ผมก็จะมาโพสต์ในหน้าเฟซด้วยใน TikTok ด้วยแต่หลักๆแล้วอ่ะถ้าใครอยากติดตามเข้าไปดูในช่อง YouTube ของผมนะครับ จะมีทุกอันเลยนะฮะเพราะว่า YouTube มันไม่มีวันตายนะฮะ อ่า คั่วให้หอมกันเลยนะครับ น้ำปลาลงไปเลยนะครับน้ำปลาลงไปเลย ตามใจชอบเลยครับ ให้มีกลิ่นหอมของน้ำปลาขึ้นมาเติมน้ำนิดนึงนะครับผม อ่าต่อไปครับสูตรรสตามใจชอบเราเลย พอดีพอดี ครับรสดีหน่อย ครับก็มีเท่านี้นะครับหลักๆถ้าใครชอบหวานก็ใส่น้ำตาลนะครับแต่ผมก็ไม่ได้ชอบหวานทานหวานเท่าไหร่ นะครับ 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 ตัวแรกเลยขยงใบข้าว ทานเลยครับปลากดคัง นะครับ ตามด้วยปลาสังขวาสนะครับ คังตัวน้อยอันนี้เป็นเนื้อปลากระสูบนะครับลงไปเลยครับผม ลงไปเลย ลงไปเลยนะครับเนื้อปลากระสูบลงไปเลย นะครับ เติมน้ำนะครับ <coughs> เติมน้ำไปให้เนื้อปลากระสุก อ่า รอสักครู่ รอสักครู่นะครับไม่ต้องคนไม่ต้องคน <coughs> ไม่ต้องคนเลยครับเราด้นสดกันเลยนะฮะ ห้ามคนนะครับอย่าปลาคาวอันนี้เราจะใส่มะเขือลงไปเลยนะครับ เพื่อให้เขาสุกพร้อมๆกัน ใส่ไปเลย ชอบมากชอบน้อยใส่ไปเลย นะครับ ตามด้วยพริกนะครับพริกชี้ฟ้าก็ได้พริกแกวแดงก็ได้นะครับ ปล่อยเดือดไปเลยนะครับ เติมน้ำไปนิดนึงนะครับทุกขีด ครับ ปิดฝาไว้นะฮะโอ้โหฝา น้องฟ้าอยู่ฝากระจายหมดเลย หน่อยนะฮะ ไม่ต้องคนนะไม่ต้องคนรอให้เขาสุก นะฮะสักครู่หนึ่ง ไม่ต้องตัดต่อนะครับด้นสดเลยครับด้นสด นะ อันนี้ไม่ได้ตัดต่อนะครับ หามาผมก็หากินนะครับไม่ได้ทำเล่นๆก็เอามาไว้ทานจริงๆนะครับผมเราตกเอาหามาได้เราไม่ได้ทำบาปนะครับแต่เราหาเลี้ยงตัวเองฮะ บางคนก็ตกเล่นตกอะไรเอาสนุกสนานปลาเจ็บนะครับอันนี้ผมตกไว้จริงจังนะครับเอาไว้ทำกินเอง ถ้าได้ตัวใหญ่มากๆก็ จะขายอะไรเงี้ย ได้ตัวเล็กก็ ทำกินเองไปนะฮะ เดือดเลยเห็นไหม สักครู่นะสักครู่ เอาฟ้าไม่ค่อยเช็ดเตาเลยดูเนี่ย เราให้ปลาก็สุกดีนะ แกงแบบขลุกขลิกเนาะ เนี่ยครับ เนื้อแต่เนื้อปลาเขาจะสุกง่ายนะ ปลาจะสุกง่ายไม่ต้องคนเลยเราฉีดน้ำเอา อืมโอเคเลยแหละ ทุกครั้งนะครับขั้นตอนสุดท้ายเราก็จะใส่ ใบกะเพราลงไปก็เป็นอันเสร็จนะครับ ใบกะเพราเลยเนี่ยฮะ มะเขือเราก็ไม่ต้องเน้นสุกมากครับเอาไปกรอบๆบ้างบางคนก็จะเอาสุกมากเลยมันก็จะเละไปเลยนะฮะ เนี่ยครับ แกงปลาแม่น้ำรวมแต่ถ้าเป็นตัวใหญ่ก็จะโอเคนะครับ อ่าเสร็จแล้ว สวัสดีครับ